สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการตั้งค่าโปรโมชั่นลดราคาสินค้าของ LINE SHOPPING กันค่ะ โปรโมชั่นลดราคาสินค้าคืออะไร โปรโมชั่นลดราคาสินค้า คือโปรโมชั่นที่ร้านค้าสามารถกำหนดช่วงเวลาในการลดราคาโปรโมชั่นสินค้าได้ด้วยตนเอง โดยโปรโมชั่นของสินค้าที่ลดราคานั้น จะแสดงที่หน้าร้านค้าเพื่อเพิ่มการมองเห็นและเพิ่มยอดขายนั่นเองค่ะ และแน่นอนว่าร้านค้าสามารถจัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้าตามระยะเวลาที่ร้านค้ากำหนดได้เอง ไม่ต้องเหนื่อยนั่งลดราคาสินค้าแบบเรียลไทม์อีกต่อไป ประหยัดเวลาร้านค้า ลดคนทำงาน เพราะมีระบบหลังบ้านช่วยดูแล และแน่นอนค่ะ ช่วยกระตุ้นยอดขายด้วยรูปแบบการนำเสนอที่โดดเด่นที่หน้าร้าน ลูกค้าเปิดปุ๊บ เห็นปั๊บ ไม่พลาดช็อปแน่นอนค่ะ ต่อมาเราไปดูช่องทางการตั้งค่าโปรโมชั่นลดราคาสินค้ากันค่ะ จะมีอยู่ สอง ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรก ตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชัน MyShop และช่องทางที่ สอง ตั้งค่าผ่านระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ เราไปเริ่มดูวิธีการตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชัน MyShop กันค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ให้ร้านค้าไปที่แอปพลิเคชัน MyShop กดเมนู และกดโปรโมชั่นลดราคา หรือไปที่แอปพลิเคชัน MyShop กดโปรโมท และกดโปรโมชั่นลดราคาค่ะ ต่อมานะคะ ให้กดบวกสร้างโปรโมชั่น หรือกดบวกที่มุมบนขวามือค่ะ และหลังจากนั้นระบบจะแสดงรายละเอียดที่ต้องกรอกในการสร้างโปรโมชั่น เริ่มแรกเลยให้ทางร้านค้าระบุชื่อโปรโมชั่นตรงนี้นะคะ และหลังจากระบุชื่อโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้ว ให้ร้านค้าระบุช่วงวันและเวลาในการจัดโปรโมชั่น โดยทางร้านค้าสามารถตั้งเวลาได้สูงสุด สามสิบ วัน และสั้นสุด หนึ่ง วันนะคะ ต่อมาให้ร้านค้ากดเปิด หากต้องการแสดงโปรโมชั่นที่หน้าร้าน และกดอัปโหลดรูปปกสินค้าหากมี และหากไม่ได้อัปโหลด ระบบจะใช้รูปสินค้าชิ้นแรกในรายการขึ้นมาเป็นรูปปกโปรโมชั่นนะคะ ข้อควรรู้ หากร้านค้าเลือกที่จะกดปิดการแสดงโปรโมชั่นที่หน้าร้าน ลูกค้าจะยังสามารถดูและซื้อสินค้าในโปรโมชั่นนี้ได้จากหน้าสินค้านั้นๆเท่านั้น Tips and Tricks ร้านค้าสามารถกดปิดการแสดงโปรโมชั่นนี้ได้ตามกลยุทธ์การขายที่ร้านค้าต้องการ เช่น โปรโมชั่นลับ ต้องการส่งโปรโมชั่นนี้ให้กับลูกค้าบางกลุ่มเท่านั้น โดยลูกค้ากลุ่มนั้นจะสามารถเห็นรายการสินค้าเข้าร่วมทั้งหมดที่หน้าโปรโมชั่น แต่ลูกค้าคนอื่นจะสามารถเห็นราคาโปรโมชั่นของแต่ละสินค้าเมื่อเข้าหน้าสินค้านั้นๆเท่านั้นนะคะ สอง เข้าร่วมแคมเปญกับ LINE SHOPPING เช่น Double Date Campaign หรือ Payday Campaign เป็นต้น หากร้านค้าต้องการเข้าร่วมแคมเปญกับ LINE SHOPPING แต่ไม่อยากให้มีหน้าโปรโมชั่นนี้ขึ้นที่หน้าร้าน ร้านค้าสามารถเลือกวิธีกดปิดได้เช่นกันค่ะ ต่อมาเป็นขั้นตอนการกดเพิ่มหรือลดสินค้าค่ะ ให้ร้านค้ากดเพิ่มหรือลดสินค้าที่ต้องการใส่ในโปรโมชั่นลดราคานี้ค่ะ หลังจากนั้นให้กดเลือกสินค้าที่ต้องการ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดถัดไปค่ะ ข้อควรรู้นะคะ ไม่ว่าสินค้าของร้านค้าจะเยอะแค่ไหน ก็สามารถใช้ สาม ตัวช่วยนี้ เพื่อหาสินค้าและเลือกสินค้าในร้านได้ง่ายๆเลยค่ะ อันแรก ค้นหา สามารถค้นหาได้จากชื่อสินค้าเลยนะคะ อันที่สอง จัดเรียง สามารถจัดเรียงตามชื่อสินค้า วันที่สร้างสินค้า หมวดหมู่สินค้า และราคาได้เลยค่ะ และสุดท้าย ตัวกรอง สามารถกรองตามราคาสินค้า จำนวนสินค้า และสถานะการขายได้เลยค่ะ ข้อควรรู้กันอีกสักนิดนึงนะคะ หลังจากร้านค้าได้ทำการเลือกสินค้าเข้าโปรโมชั่นแล้ว ระบบจะพาไปให้เลือกตั้งค่าส่วนลดสินค้าค่ะ โดยร้านค้าสามารถเลือกตั้งค่าส่วนลดได้สองรูปแบบ รูปแบบแรก ตั้งค่าส่วนลดสำหรับสินค้าที่เลือกทั้งหมด และรูปแบบที่สอง ตั้งค่าส่วนลดแยกตามแต่ละสินค้า หมายเหตุ ร้านค้าจะต้องทำการตั้งค่าส่วนลดสินค้าจากราคาเต็มเท่านั้น และหากร้านค้าไม่ได้ทำการตั้งค่าส่วนลดสินค้า ระบบจะให้ร้านค้านำสินค้าชิ้นนั้นๆออกจากโปรโมชั่น หากในหนึ่งสินค้ามีหลายคุณสมบัติ เช่น สี ไซส์ เป็นต้น ร้านค้าสามารถเลือกสินค้าแค่บางชิ้นในการเข้าร่วมโปรโมชั่นได้ ร้านค้าสามารถลบสินค้าแค่บางชิ้น หรือบางคุณสมบัติที่ไม่ต้องการลดราคาออกได้ โดยการกดแก้ไขและกดลบ เราไปต่อกันที่การตั้งค่าส่วนลดรูปแบบที่หนึ่งกันค่ะ ส่วนลดสำหรับสินค้าทั้งหมด ให้กดตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้กดเลือกสินค้าที่ต้องการตั้งค่าส่วนลดและกดถัดไปค่ะ ต่อมานะคะ ระบบจะให้ร้านค้าระบุราคาขาย หรือส่วนลดที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต้องการขายค่ะ หลังจากนั้นให้ร้านค้าระบุการจำกัดการซื้อสินค้าต่อคน และกดรับทราบค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้จะหมายความว่าสินค้าทุกชิ้นที่ร้านค้าได้ทำการเลือกมานั้น ราคาขายหรือส่วนลดที่ร้านค้าได้ทำการตั้งค่า จะเท่ากันทั้งหมดนะคะ เมื่อทำการตั้งค่าราคาส่วนลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบจะสรุปรายละเอียดทั้งหมดที่ร้านค้าได้ตั้งค่าไป พร้อมกับขึ้นแสดงว่าตั้งค่าส่วนลดแล้ว หลังจากนั้นให้ร้านค้ากดสร้างโปรโมชั่นค่ะ และระบบจะขึ้นแสดงว่าสร้างโปรโมชั่นแล้ว ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ต่อมาเรามาดูวิธีการตั้งค่าส่วนลดในรูปแบบที่สองกันค่ะ เริ่มแรกเลยให้ร้านค้ากดเลือกสินค้าเพื่อตั้งค่าราคาส่วนลดค่ะ ต่อมาให้ร้านค้าระบุราคาขายหรือส่วนลดที่ต้องการขาย หลังจากนั้นให้ระบุการจำกัดการซื้อสินค้าต่อคนและกดรับทราบค่ะ และเมื่อทำการตั้งค่าราคาส่วนลดสินค้าทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ระบบจะสรุปรายละเอียดทั้งหมดที่ร้านค้าได้ตั้งค่าไป พร้อมกับขึ้นแสดงว่าตั้งค่าส่วนลดแล้ว ให้ร้านค้ากดสร้างโปรโมชั่นค่ะ หลังจากนั้นระบบก็จะขึ้นแสดงว่าสร้างโปรโมชั่นแล้ว ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ข้อควรรู้ หากร้านค้าเลือกสินค้าที่เข้าร่วมโปรโมชั่น Wow Items อยู่ณขณะนั้น ระบบจะไม่อนุญาตให้สินค้านั้นๆเข้าร่วมโปรโมชั่นได้ เพราะช่วงเวลาในการลดสินค้านั้นจะชนกับราคา Wow Items นั่นเองค่ะ แต่ถ้าช่วงเวลาที่ลดไม่ชนกับช่วงเวลาที่ขึ้น Wow Items สินค้านั้นๆจะสามารถเข้าร่วมโปรโมชั่นได้ตามปกติค่ะ ต่อมาเราไปดูข้อควรรู้เพิ่มเติมก่อนเริ่มตั้งค่าสำหรับร้านค้ากันค่ะ สถานะของโปรโมชั่นลดราคาสินค้ามีทั้งหมด ห้า สถานะด้วยกัน และจะแบ่งอยู่ในกำลังใช้งานและสิ้นสุดแล้วค่ะ ต่อมาเราไปดูความหมายของแต่ละสถานะกันค่ะ สถานะแรก หยุดชั่วคราว โปรโมชั่นนี้ถูกหยุดชั่วคราว ร้านค้าสามารถกดหยุดชั่วคราวเพื่อทำการแก้ไขรายละเอียดต่างๆในโปรโมชั่นได้ สถานะที่สอง กำลังใช้งาน โปรโมชั่นนี้กำลังใช้งานอยู่ ร้านค้าสามารถมีโปรโมชั่นที่กำลังใช้งานได้สูงสุด สิบ โปรโมชั่นค่ะ สถานะที่สาม รอกำหนดการ โปรโมชั่นนี้รอกำหนดการที่จะใช้งาน ร้านค้าสามารถสร้างโปรโมชั่นล่วงหน้าได้สูงสุด ห้าสิบ โปรโมชั่นค่ะ สถานะที่สี่ หมดโปรโมชั่น โปรโมชั่นนี้หมดอายุแล้ว ร้านค้าสามารถกดทำโปรโมชั่นนี้ซ้ำได้ และสถานะสุดท้าย สถานะที่ห้า ยกเลิก โปรโมชั่นนี้ถูกลบออกแล้ว ร้านค้าสามารถกดทำโปรโมชั่นนี้ซ้ำได้ค่ะ ข้อควรรู้ ร้านค้าสามารถกดคัดลอกลิงก์โปรโมชั่นทั้งหมดที่ร้านค้าสร้างไว้ได้ และเมื่อลูกค้าคลิกเข้ามาจะเจอกับโปรโมชั่นที่กำลังใช้งานทั้งหมดที่ร้านค้ามี อีกหนึ่งข้อควรรู้นะคะ ร้านค้าสามารถกดคัดลอกลิงก์โปรโมชั่นแยกได้จากหน้าโปรโมชั่นนั้นๆ เมื่อลูกค้าคลิกเข้ามาจะเจอกับโปรโมชั่นนั้นๆของร้านค้า และสามารถกดจุดๆๆที่มุมขวาบนเพื่อเลือกทำ action อื่นๆกับโปรโมชั่นได้ค่ะ แต่สำหรับ สาม สถานะนี้จะไม่สามารถกดคัดลอกลิงก์ได้นะคะ แต่สามารถกดจุดๆๆที่มุมขวาบนเพื่อเลือกทำ action อื่นๆกับโปรโมชั่นได้ค่ะ และแน่นอนนะคะ ว่าร้านค้าสามารถเช็คยอดขายของโปรโมชั่นได้ โดยระบบจะอัปเดตยอดขายให้ทุกวัน ยอดขายจะนับจากสินค้าที่อยู่ในโปรโมชั่นนั้นๆ หากคำสั่งซื้อที่มีรายการสินค้าโปรโมชั่นเข้าร่วมถูกยกเลิก ระบบจะทำการอัปเดตยอดขายของโปรโมชั่นนั้นใหม่ค่ะ ต่อมาเราไปดูสิ่งสำคัญที่ร้านค้าควรรู้ก่อนเริ่มตั้งค่ากันค่ะ ร้านค้าสามารถจัดรายการลดราคาได้สูงสุด หนึ่งร้อย รายการสินค้าต่อ หนึ่ง โปรโมชั่น ร้านค้าสามารถจัดโปรโมชั่นพร้อมกันได้สูงสุด สิบ โปรโมชั่น สินค้าที่ตั้งค่าราคาส่วนลดมีผลในระยะเวลาที่กำหนดได้ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนด ใน หนึ่ง โปรโมชั่น ร้านค้าสามารถลดได้นานสุด สามสิบ วัน และสั้นสุดคือ หนึ่ง วัน ร้านค้าสามารถสร้างโปรโมชั่นล่วงหน้าได้สูงสุด ห้าสิบ โปรโมชั่น แต่จะสามารถมีโปรโมชั่นที่กำลังใช้งานได้สูงสุด สิบ โปรโมชั่น ร้านค้าต้องสร้างโปรโมชั่นล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมง เมื่อถึงเวลาโปรโมชั่นจะใช้งานทันที ในหนึ่งสินค้าสามารถเข้าร่วมได้หลายโปรโมชั่น ขึ้นอยู่กับการวางแผนของร้านค้า ดังนั้นราคาสินค้าจึงสามารถตั้งส่วนลดได้หลากหลายตามแต่ละโปรโมชั่นนั้นๆ หากสินค้าที่เลือกเข้าโปรโมชั่นมีช่วงเวลาที่ชนกับราคา Wow Items จะไม่สามารถนำมาจัดโปรโมชั่นลดราคาได้ แต่ถ้าช่วงเวลาที่ลดไม่ชนกับช่วงเวลาที่ขึ้น Wow Items สินค้านั้นๆสามารถเข้าร่วมโปรโมชั่นลดราคาได้ค่ะ ต่อมาเราไปดูวิธีการตั้งค่าผ่านระบบคอมพิวเตอร์กันค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ให้ร้านค้าไปที่ line shopping seller dot com และกดไปที่ร้านค้าของฉัน ต่อจากนั้นให้กด e-commerce กดเลือกหัวข้อเพิ่มยอดขาย และคลิกไปที่โปรโมชั่นลดราคา ต่อจากนั้นให้กดบวก สร้างโปรโมชั่นค่ะ เมื่อเข้ามาแล้ว ระบบจะให้ทางร้านค้าระบุชื่อโปรโมชั่น ระบุช่วงวันและเวลาในการจัดโปรโมชั่น โดยทางร้านค้าสามารถตั้งเวลาได้สูงสุด สามสิบ วัน และสั้นสุดคือ หนึ่ง วันนะคะ ต่อมาให้ร้านค้ากดเปิดหากต้องการแสดงโปรโมชั่นนี้ที่หน้าร้าน และกดอัปโหลดรูปปกโปรโมชั่นหากมี หลังจากนั้นให้ร้านค้ากดเพิ่มหรือลดสินค้าที่ต้องการใส่ในโปรโมชั่นลดราคาสินค้านี้ กดเลือกสินค้าที่ต้องการและกดบันทึก ต่อมาระบบจะให้ร้านค้าระบุราคาส่วนลดที่ต้องการขาย และระบุการจำกัดจำนวนซื้อต่อคน หลังจากนั้นให้กดบันทึกค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะถือว่าทางร้านค้าได้ทำการตั้งค่าโปรโมชั่นลดราคาสินค้าเรียบร้อยค่ะ ร้านค้าสามารถกดแชร์รายการโปรโมชั่นทั้งหมดที่ร้านค้าสร้างไว้ได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ ข้อควรรู้กันสักนิดนึงค่ะ ร้านค้าสามารถเช็คยอดขายของโปรโมชั่นได้ โดยระบบจะอัปเดตยอดขายให้ทุกวัน ยอดขายจะนับจากสินค้าที่อยู่ในโปรโมชั่นนั้นๆ หากคำสั่งซื้อที่มีรายการสินค้าโปรโมชั่นเข้าร่วมถูกยกเลิก ระบบจะทำการอัปเดตยอดขายของโปรโมชั่นนั้นใหม่ค่ะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ ว่าลูกค้าจะสามารถช็อปได้จากทางไหนบ้าง ช่องทางแรก ลูกค้าสามารถช็อปได้ผ่านหน้าร้านค้าค่ะ และเมื่อลูกค้ากดดูทั้งหมด จะเจอกับโปรโมชั่นของร้านค้าทั้งหมดที่กำลังใช้งานอยู่ตามรูปนี้เลยค่ะ ต่อมาช่องทางที่สอง ลูกค้าสามารถช็อปได้จากการคลิกลิงก์ที่ร้านค้าแชร์ และเมื่อลูกค้ากดเข้ามาก็จะเจอกับหน้าโปรโมชั่นค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าโปรโมชั่นของร้านค้าทั้งหมดที่กำลังใช้งานอยู่ หรืออันนี้จะเป็นหน้าโปรโมชั่นนั้นๆของร้านค้าค่ะ โดยด้านบนตรงนี้นะคะ จะสามารถเลื่อนซ้ายขวาได้เพื่อดูโปรโมชั่นอื่นๆของร้านค้าเพิ่มเติม และเมื่อลูกค้าเลื่อนดูโปรโมชั่นจนถึงล่างสุดแล้ว ระบบจะแสดงโปรโมชั่นเพิ่มเติมของร้านค้าขึ้นมาตามนี้ค่ะ และช่องทางที่สามนะคะ ลูกค้าสามารถช็อปได้ผ่านหน้าสินค้าค่ะ หากสินค้าอยู่ในโปรโมชั่น ที่หน้าสินค้าจะมีแถบโปรโมชั่นขึ้นมาตามนี้เลย ลูกค้าสามารถกดดูสินค้าทั้งหมดในโปรโมชั่นนั้นๆได้ค่ะ แต่หากสินค้าไม่ได้อยู่ในโปรโมชั่นนะคะ ที่ด้านล่างของหน้าสินค้าจะมีแถบโปรโมชั่นขึ้นมาเหมือนกันค่ะ ลูกค้าสามารถกดดูโปรโมชั่นทั้งหมดของร้านค้าได้ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูข้อควรรู้สำหรับลูกค้ากันค่ะ ร้านค้าสามารถมีโปรโมชั่นที่กำลังใช้งานได้สูงสุด สิบ โปรโมชั่น โดยลูกค้าจะเห็นโปรโมชั่นเรียงตามนี้ค่ะ โปรโมชั่นที่ใหม่ที่สุด โปรโมชั่นที่สั้นที่สุด โปรโมชั่นที่ใกล้จะจบแล้ว และโปรโมชั่นอื่นๆค่ะ ต่อมาเรามาทำความเข้าใจความหมายของแต่ละแถบสถานะกันค่ะ ใหม่เท่ากับโปรโมชั่นที่เพิ่งเริ่มล่าสุด วันนี้เท่านั้นเท่ากับโปรโมชั่นที่มีช่วงเวลาหนึ่งวัน สามหรือสองวันเท่านั้น เท่ากับโปรโมชั่นที่มีช่วงเวลาสองหรือสามวัน ใกล้หมดโปรโมชั่นแล้วเท่ากับโปรโมชั่นที่กำลังจะจบในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมง โดยระบบจะดึงส่วนลดที่ลดเยอะที่สุดในโปรโมชั่นนั้นๆขึ้นมาแสดงบนหน้าโปรโมชั่นค่ะ และอีกหนึ่งข้อควรรู้ที่สำคัญนะคะ หนึ่งสินค้าสามารถเข้าร่วมได้หลายโปรโมชั่นในเวลาเดียวกัน โดยราคาที่ลดไม่จำเป็นต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นลูกค้าจะเห็นราคาที่ให้ส่วนลดสูงสุด หรือราคาที่ถูกที่สุดของโปรโมชั่นลดราคาเสมอ ดังนั้นมีโอกาสที่ลูกค้าแต่ละคนจะเห็นราคาสินค้าต่างกันไป ตัวอย่างลูกค้า เอ อาจจะใช้สิทธิ์ในการซื้อสินค้านั้นๆของโปรโมชั่นที่ถูกที่สุดไปแล้ว ลูกค้า เอ จึงเห็นราคาของโปรโมชั่นที่ถูกที่สุดรองมา เมื่อเข้ามาในครั้งที่สอง ในขณะที่ลูกค้า บี ยังไม่เคยซื้อสินค้านั้นๆ จึงยังเห็นราคาของโปรโมชั่นที่ถูกที่สุดอยู่ค่ะ ทั้งนี้สิทธิ์ในการซื้อสินค้าต่อคนจะขึ้นอยู่กับการตั้งค่าที่ร้านค้าได้ทำการตั้งค่าไว้ และหากถูกยกเลิก สิทธิ์ในการซื้อสินค้าก็จะกลับคืนมาสู่ลูกค้าค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามข่าวสารหรือติดต่อทีมงาน สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง หนึ่งทุ่มตรงเลยนะคะ เพียง แอด LINE Official Account at LINE MyShop ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ